กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เปิดสุขุสู่คนบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปหา อ่าไปแวะไปเยี่ยมไปยามเบิ่งหลานอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลานที่อยู่กับอันน่ะอ้ายบ่เตียงหั้นแหละเนาะอ่าลูกเอื้อยลูกน้องหั้นแหละอยู่ที่เพิ่นอยู่ป่าอ้อยมื้อน่ะบ่เตียงก็ไปหาเพิ่นมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็คือ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นคลิปบ่เตียงถ่ายลงหั้นแหละเพิ่นก็ อ่าฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อข้าวไปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ อ่าซื้อนมซื้อหยังไปให้หลานหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากมาจำนวนหนึ่งแล้วก็บ่เตียงก็เอาเงินบ่เตียงเพิ่มเพิ่มใส่จำนวนหนึ่งพร้อมพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะมันเป็นเคสของหลานบ่เตียงครับสิเว้าง่ายๆกับพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็มีอันน่ะทางยายอินปันพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ทางสะหวันนะเขตนั่นแหละเพิ่น อ่าได้มอบเสื้อผ้ามือสองฝากมานำบ่เตียงเนาะให้ไปให้หลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็แพมเพิร์สพร้อมเนาะสอง สองแพ็คปักใหญ่ๆแหละพี่น้องเอ้ยสองโลเนาะพี่น้องเนาะก็ไปไปเบิ่งไปชมนำกันมื้อนี้ก็ เข้าป่าอ้อยป่ามันพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบุกป่าอ้อยก่อนอีกอ่าจักมื้อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองจำพรเนาะแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไป โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็เข้ามาฮอด อ่าสวนอ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นละสิซัดไปเบิ่งหม้องอันน่ะ หม้องกระตูบแล้วอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิเจอหรือบ่ ยันเพราะว่าเพิ่นส่วนหลายเพิ่นก็ไปเลาะเบิ่งรั้วเบิ่งสวนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า ย้านงัวย้านแบ้เข้ามากินอ้อยเพิ่นเนาะส่วนหลายก็บ่ได้อยู่ว่าซั่น เอ้อบ่เตียงก็สิขึ้นไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปมื้อนั้นก็เกือบบ่เจอว้าไปหาอึกทึกพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็ใครแน่ฮู้หม้องเพิ่นอยู่แล้วเนาะก็สิไปพุ่นเลย ไปพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเพิ่นอยู่นี่แหละเนาะอ่าเพิ่นมาเฝ้า ให้เฝ้าเครื่องเฝ้าของให้ อันหัวหน้าเพิ่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเป็นมื้อวันอาทิตย์อ่าหัวหน้าเพิ่นบ่อยู่ว่ะ อ่าถ้าวันธรรมดาแล้วก็สิ ไปอยู่กระต๊อบพุ่นว่ะป๊าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ค่อยไปคือพิมพ์อยู่เนาะอืม ไกลอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ยกว้างสวนมันสวนอ้อยอันนี้ก็เนาะ ป๊าโต ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งว่าสิเจอเพิ่นหรือบ่เนาะ ก็สงสารหลานน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยพากันมาอยู่ป่า อ้อยแบบนี้ อ่าบ่ไกลขู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ได้เข้าฮอดโรงร่ำโรงเรียนเนาะโอ้เอื้อยก็ได้ อึ๊บโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามาฮอดกระต๊อบน้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่าเพิ่นก็อยู่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย โอเค ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่พี่ส่วนหลายเนาะ อ่าเดี๋ยวสิไปหา เข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคพี่น้องก็ฮอดแล้วเนาะ อืม อ่ะสบายดีก่อนล่ะเออ ใช่แม่โตไปใช้ อืม โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ อ่า ใช่พ่อตัวได้ซะ ไปรอหัวโอ้ เอาเอาโทรมาคือบ่รับ
โทรศัพท์อยู่น้ำพ่ออีน้อยนี่
อ
มันืเอาไป
ม
มันไปแช่ที
อืม
ไปเบิ่งนี่หาโอ้ย
อืม อ่ะสบายดีก่อนไว้ สบายดีก่อนนบมือสบายดีก่อน
เออสบายไหมไหม
สบาย สบายดีไหม
สบายดี
เออ ใช้พ่อโตไปใช้พ่อโต
พอเฮาลงหัว
เอ้ยตัวได้ซะ
อยู่รุมหัว
อยู่แคมป์
อืมอยู่พุ่นบ่
อืม
อืม คือเห็นรถจอดอยู่เมื่อกี้นี่
เลยพ่อเพิ่นน่ะเพิ่น
เออ
พ่อเพิ่นน่ะเพิ่นมาบ่แรงเพิ่นบ่อื่นเพิ่น
บ่ได้มา
มื้อเพิ่นหยุด
อืม
นั่งลง
กินแล้วข้าวมานี่
ยัง
ยังคือบ่กิน
กินก็นั่นกิน
หื
กินก็บังนัด
กินกับหยัง อืมมึงนัดเอามาจะใช้มึงนัด
เพิ่นเอาให้
เพิ่นมาให้
อืม พ่อตัวไปเลาะหัวบ่
โดย
โดย
อ๋อ <laughs> กินจะบ่ขนม
ฟังในอาวทาง
กินว่า
กิน
<laughs> นี่บ่หมองอยู่หมองนอนพากันนอนอยู่นี่บ่
อันนี้ละ
นี่แล้ว
บอนพรอยู่แห่งกว่านี้
บ่
เวลาฝนตกก็บ่ได้นอน
ฝนตกบางกว่าไม่จะพยายามขังทางในมัน้
โอ เพิ่นก็บ่ได้ชื่อสังกะสกสังกะสีมาให้บ่หัวหน้าก็ได้
บ่ มึงไล่ขายแน่เทิงนี่
สาธุ
ไปแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ย หมองอยู่หมองนอน โพดโพ นี่พากันอยู่นี่นี่ สาธุ อืม
เขาอยู่ฮะ
หนักหน่วงทะนวงใน โอ้พี่น้องเอ้ย มีแต่สาดหันบ่ปูนอนก็บ่ได้มีอัน
มีแต่นี่แหละก็ เอาผ้าปูเอา
เอาเพยางบ่มุงอยู่เทิงนั่นก็
ให้ยางมันหัว
เออ บ่มีสังกะสกสังกะสีใส่เนาะ
หัวจะมันกว่าหลังคาทั้งเทิงต่อเอาชื่อทางกสี
อืม โอ้ตู้พี่น้องเอ้ย
ต่อกระติกกระต่อ
อันนี้ปลูกเอาเองบ่นี่ อืม โอ้พี่น้องนี่เนาะ
อืม
คือบ่อันเพิ่นบ่ได้ซื้อสังกะสอกสังกะสีมาให้บ่พุ่นน่ะก็ได้
บ่
โอ้สังกะสีมาใช้สังกะสีเก่าบ่
จังกะทีเก้าเพิ่นนั่นแหละแบบว่าเพิ่นมันแต่หึงแต่ใดแต่นั่นแหละก็บางนึงนี่ให้กระเต็กได้ นี่เพ
อื
ลมพัดมามันล่มเทื่อนึงเลยจังว่าจังกะทีมันขาดว่าแต่ก็
ม
ตอนเก่าชื่อ
อื
ตัดใจกระติกกระตอนมันหัวบัด
ม อืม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  โอ้พี่น้องเอ้ย โพดโพ <laughs> นี่เนาะหม้องอยู่หม้องเซาก็ได้ อ่าโต หนักหน่วงทะนวงใน หม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดอันหลังหญ้านี่หญ้ามาใช้ซะนี่
อันนี้หญ้าหาเพิ่นหาเกาะหาเล่มใช่นำมัน
อื
เพราะได้เฮ็ดเฮือนไผ
ม
เพิ่นเฮ็ดหนึ่งข้าว
โอ้ยเนาะ โพดโพแหละนี่เอ้ามัน
อืมมาพี่
มาเอาอันพี่ถ้าพ่อตัวบ่อยู่ซ้ำว่าเอาซื้อข้าวมาให้
อืม บวก
อ๋อ มา มาคนเอา ไปขึ้นไปเอา
เอาอีนางไว้อู้นั่นนะให้
อืม
ให้อีพานใส่เผาพัน
เว้ยเฮาย่านมันตกมันขว่ำนะเฮาย่านมันปีนตก
เดี๋ยวแล้วค่อยๆคนลงค่อยๆคนลงเดี๋ยวเข้าเอาจะยกให้ดอก ยกบ่ได้กะ เสื้อผ้าอันนั้นรวมกันเลย
ดู
เสื้อผ้ามือสองและเลือกเอาอืมมันมีแต่ของ ผู้หญิงผู้ชาย อืม
มาอยู่ไปลูก ไปตั้ง
หิวไปหิวไปเข้าในพู้นละหิวเข้าในพู้เออโหว้าตัวเหลือแฮง <laughs> เออที่เธอเออไปไปหันก่อน ไปหันก่อน อืม เอาจะจมได้บ่มาหาสิจมให้
ได้อยู่ละ
โอ้
อืม
เก่งแท้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมาเตียงจมเข่าให้เรากัน โอเค ร้อยอึ๊บ อ่ะแกะเบิ่งดู มีอยู่บ่ตัวที่พอใช้เป็นเสื้อผ้ามือสองหั้นแหละ
อืมพอใช่อยู่ดอก
อืม
มา
เฮ้ย
อืมตัวนี้งาม
งามบ่
อืม
<laughs> เลือกเอาไปซักเอาเพราะว่าเพิ่นอ่าผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้มาแหละแต่ก็ทันได้ซักได้อันนั้น อืม
ได้
อืม บ่ตายเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาเนาะ
บ่ได้ขึ้นมา
อืมแล้วแล้วแล้วเพิ่นบ่แลงสิขึ้นมานอนพี่แล้ววะ
บ่ตอน
บ่
อื
แรกแม่ลงพุ่น
แรง
ม
ลงพุ่น
ตื่นเช้ามาแล้วขึ้นมา
เลย
นางตายเพิ่นบ่ได้ขึ้นมากลางเว้น
อืม
บ่อื่นนั่นอยู่พุ่นเบิดมื้อ พวกพ่อหน้าเพิ่นเมื่อ
ลงลงไปนำกันเบิด อืม อืม
นอนแต่ชุมนี้นอนเทิงพี่
พ่อเพิ่นนอนใช่ใช่หมอวงนอนใช่
ผู้
เอาคือนอนอยู่ผู้เดียว
นอนอยู่พุ่นนะตะกี้อยู่พุ่นนะวันนี้ตายลงพุ่นนะกะ ง่ายลงไปนอนน้ำลูกอยู่พุ่นกลางคืนนะ
อ๋อ
แต่พอมัน
อ๋อตะกี้เจ้าอยู่นำกันพุ่น
เออแต่กี้อยู่น้ำการวัดตะกี้น่ะ
อยู่นำกันเบิด
อ๋ออันนี้ไผนอนใช่หมอนี่หมอไล่นอนนี่บ่
มาไล่กับผัวเพิ่น
เออ
มาไล่กับผัวนอนอยู่นี่
บัดอยู่พุ่นก็เป็นตู้ไปชี้บ่หม้องเจ้านอนกะ
แห้งกว่าตัวนี้อีกโช
เฮงกลัวจะนี่บ่ช้ำฮอดอันคอกแว่จ้ะ
มัน
บ่สามารถคกไว้
คอกแว่เฮงคักกลัวอีก
อ้าวช่างเว้าแท้
เอ้าอันนั่นก็ไปเบิ่งกว่าตัวนี้เฮงอันนั่นแล้ว
อื ม
ตะกี้อยู่พุ่นเบิดนะเฮงกระเต็กลูกนอนเตียงเอาแพรยางมุงเทิงๆแบบนี้ละ
อื
ตัวนั้นเฮงกว่านี้
ม
พากันอยู่นะ
อืม
แพรยางมุงไว้ชื่อตัวนั้นก็คือกันเพิ่น
เออโต
เพิ่นน่ะเพิ่นบ่มีงบให้ บ่ได้เฮ็ดเพิ่นน่ะ
เพิ่นบอกหั้น
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าคันไผมีเงินก็จกเงินออกใส่
อืม
ไผมีเงินก็จงเงินเฮ็ดเอาเพิ่นว่าคัน
มุ้งเอง
อ๋อ
อยากอยู่สบายเพิ่นน่ะ โอ้คันมีเงินเฮ็ดสบายก็เมื่อเฮ็ดเฮือนผู้เจ้าเพิ่นแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> เมื่อทางน้ำอยู่เฮือนพุ่นแหล้วเวลาเมื่อบ้านก็ไปหาอาบน้ำเฮือนหมู่
อืม อืม
อยู่พุ่นนะอยู่พุ่นนะถ่าพุ่นนะกลางเว้นที่ไปลงล็อกมันบ่มี
อยู่
แบะมีงัว ลงมือหนึ่งสองเทื่อยามอ้อยใหญ่แหละ
อืม อืม ลงไปเจาะเบิ่งบ่
ไปเจาะเบิ่งเลยก็ขึ้นมามันแดด
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อยู่พุ่นก็เป็นหลังหญ้าบ่หรือหลังกะซีบ่
นางกะจีกะต้อแบบที่แล้วกระปึงกระปิงที่แล้วนี่
อื
เวลาฝนตกก็พากันลุกนั่งเลย
ม
มันตกกับพักกันฮุบเจนั่นเจนี่นั่งขมุกขมุกแล้วผลเช้าคนนี้อันนั้นกะ
อืม อืมเปียกบ่ได้
เฮามาบ่เป็นบ้านเฮา
หม้องอยู่หม้องนอนเนาะ อืม
มาใช้เพิ่นอยู่ไป
เอาอดเอาจะได้เงินจังเมื่ออยู่บ้านอยู่เมือง
อืม ได้เงินก็ได้ก็พอได้กินที่แล้วบ่มี
บ่ได้เงินก็มีน้ำเป็นของเจ้าของก็เมื่ออยู่อันนี้เมื่อแบบใช้น้ำน้ำเพิ่นแหละมันมันมือเพิ่นใจดีเพิ่นก็ให้ใช้อันแหละ
อื ม
ไพ่เพิ่นก็ ใช้ไพ่เพิ่นเนาะเพิ่นเปิดไพ่ขึ้นก็ได้ใช้
อื ม
ใช่ใดเพิ่น
เด้อ เอาอยู่เรือนบ่มีน้ำบาดาลใช่บ่
ก็
บ่มี
บ่มี
อื
เมื่อบ้านก็หอบเฮือนนั่นเฮือนนี่แล้วไปขออาบน้ำ
ม โตอันไผไปโตนำไผโตนำเรือนไผ
ไพ่นั่นเข้าเองก็แต่ปีข้าวไปหาเงินแต่ลูกแต่ป้าอีนี่ไว้น้ำยา
อืม
ป้าผู้ใหญ่นี่ป้าไว้น้ำยาแต่ไปหาเงินแต่เอาไผ่ผ้าเอง
ยังเหลือแต่น้ำบ่มีเดี๋ยวนี้
ยังเหลือแต่น้ำ
น้ำน้ำห้องน้ำก็บ่ได้มีแล้วอาศัยหมู่แล้วมันยังก็บ่มีคือว่าแหละเมื่อเฮือนก็บ่มีหยัง
อื ม ก็เลยบ่อยากเมือบัดนี้
ก็เลยบ่อยากเมื่อ
อื
คันมีน้ำเป็นของเจ้าของก็
ม
มีเมื่อก็บ่มีช่างคือชาวเฮือนก็กุดขึ้นกุดขึ้นอันน้ำมันกัดขึ้นทั้งตีนมันน่ะวิดไปเลย
อืม เออมันยังน้ำมันบ่
น้ำมัน
<laughs> เท่าไรใช่ไหม
เจ้าเจ้าห้าพัน
<laughs>
เจ้าห้าพันได้น้อยเดียว ผักชื่อน้องเขา
อีหล่ากินแม่ขนมนะ
กินแน่
ใช่แล้วนี่น่ะ
อืมแค่กินรส
ด่าว่ายังมื้อนั่นน่ะว่าเอามา พันสิบอกเอาอ่ะ
อืม
อ่าเมื่อวิเลิศว่าให้อยากได้รถถีบ
เฮาเฮา
อือฮึ
เฮาสิบอกเอาชื่อรถถีบได้ป่ะ
เอ้ยกินเอาชื่อข้าวนี่กินก่อน
อืม
อย่าพอว่ามันละถีบนะ
เนี่ยขนม
อืมแม่ตัวเพิ่งบ่มีข้าวกินอยู่
มานั่งนะมี่
มีแต่บ่ข้าวกินนะ
มีแล้วนี่ก็กินนันโตเจ้าให้สองศอก
กินอันเจ้าให้น่ะ
อืม นั่นแหละตัวที่มันบ่จำเป็นก็จะเผาอันนั้นก่อนเอาตัวข้าวน้ำก่อน
นั่น อืม นั่นอยู่หั่นน่ะพากันกิน
อื
ตัวเจ้าให้มื้อนั่น
ม อืมอืมอืม
ขอบใจหลายๆเลยนะนะ
โอ้อันนี้ก็
อืม
เพิ่นเลือกไว้
อย่างอืมเขามาเขาเลือกเอาใครจะได้แบบใด
ให้ อืมแต่ว่าส่วนหลายมีแต่เสื้อ
อืม
เสื้อน่ะจากลายโอ้ร้อนมื้อนี้เนาะ
อืม ฮ้อนที่แล้วบ่มีฮอดโฮมกลางเว้นแห่งกระเต็กว่าอยู่
อื
กันอยู่เจเดียวนี่แล้วมันอยู่เทิงกับฮ้อน
ม อืมอืมอืม อยู่เทิงกับสังกะสีมันอยู่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
อยู่บ่ได้
แต่กลางคืนก็ยังอยู่บ่ได้นะ
กลางคืนก็ตรวจตรวจ
อืม
อืม
พากันกินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
กินข้าวกับหมาก
หมักนี่หมัก
นี่
กินกับบักมี่นั่นน่ะ
นี่น้อยหมักหนึ่ง
หมากนี่น้อยซ้ำลื่นกับปั้นนี่แหละ
โอ้ <laughs>
พ่อเพิ่นจักกินกันยังลงไปแต่เช้าพู้
อืมไปเลาะเลยเลยบ่
บ่ได้เลยเราก็นอนอยู่ตูบนั่นแหละหั่งว่าอยู่หันเพราะมันบ่ขาดคน
อื
แต่เราไปอยู่พุ่นข้ามาแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำก็มากินข้าวพี่
ม อืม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 ก็อัน ตอนแลงตอนอันนี้ก็ลงเลาะเบิ่งติ
แต่แรงก็ลงรอบนึงแล้วก็ ขึ้นมากินข้าวมาอาบน้ำมากินข้าวกินน้ำ
อืม อ้อยนี่เพิ่นปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้ตัดเทื่อหนึ่งบ่หรือว่า
ปีหนึ่งตัดทีหนึ่งต้องแรงมานี่ก็ตัดชุมนี้นี่
อื
นี่ก็ปลูกไม้อันเพิ่นถ่ายไว้นี่เพิ่นสีพวนไม้
ม บัดปลูกเนี่ยไผเป็นคนปลูกบัดนี้
เพิ่นจ้างรถ
อื
นี่ก็คันว่ามีนั่นก็เพิ่นจ้างคนนั่นแบกอ้อยขึ้นใช้ห่างรถเขา
ม อืม
ห่างรถเขาแล้ววันนี้เนี่ยเขาสิแล่นไปแล้วห้าถ่าโจมอ้อยขึ้น ก็มีผู้ปอนลง ปอนอ้อยลงปลูกนะ
อืม
ใช่รถใช่คนปอนนี่ก็ใช่คนแบกขึ้น
อ๋อก็เลยอันคนน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมีแต่เฝ้าซื่อ
คนกะท่าแบกอ้อยขึ้นแบบแบบช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังที่แล้ว
อื
บ่มีแนวเฮ็ด
ม
คันมีแนวเฮ็ดเขาก็ไปอยู่
อืมอืม
รับจ้างระบาย นี่
อืม
มันช่วงนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดอยู่ไปพอได้กิน
ก็รับจ้างมีจ้างตัดอ้อยยังว่าไปตัดอ้อยเนาะ
จัก ตัดอ้อยก็ร้อยหนึ่งต่อสามสิบพัน
อืมร้อยมัดฮะ
ร้อยมัดนั่นต่อสามสิบพัน
อืม แต่เพิ่นก็เอาอันคนตัดอยู่บ่หรือเอารถตัดนะ
คนตัดก็ตัดแต่แปลงในรถเขาลงบ่ได้
อื
รถแปลงในคนลงได้ก็รถลงบ่ได้ก็ให้คนเล็มคนตัดไปอันนี้เป็นดอนเป็นแดนเนี่ย
ม
วันใดรถลมรถนั่นก็ลงบ่ได้ก็ให้คนเล็ม
อื
เต็มกระปิกกระปอกไปแล้วบอนเก้ามัดชิบมัด
ม
เบิดมือก็บ่พอร้อย
<laughs> เพื่อสิได้เงินเนาะป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เพื่อสิได้เงินเพิ่นบ่แม่นสิง่ายว่ะ
อืม
เพิ่นก็ให้เล่มไปทีแล้วจักค่าแรงก็คือว่าหั่นแหละ
อืม
มื้อละร้อยก็บ่ถือ
อืม
<laughs> หักอยู่
มื้อเดือนละพันบาทเดือนละพันกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เดือนละห้าแสนหนึ่ง อยู่ไปบ่มีแนวเฮ็ดนั่นแหละเนาะ
บ่มีแนวเฮ็ดบ้านเมืองก็บ่มี
อื
จักสิเมื่อก็เฮ็ดไปจังให้นาก็บ่มีรถมีรางบ่มีให้มีนาคือหมู่
ม
พอเพื่อนอาศัยนาหมู่ป้าก็บ่มีรถเฮ็ดบ่มี
สิไปเฮ็ดนาคนบ่เฮ็ดก็บ่มีรถเฮ็ดคือเก่าเนาะ
บ่มี
<sighs>
ก็เลยอาศัยพาลูกมาหาอยู่กินสิแหละ
อืม
สามเขาใหญ่ <laughs>
ใหญ่แล้ว อันนั้นแล้วครบคนหนึ่ง ยังสองเนาะ
ยังสอง
อืม
อยู่เขาแม่
ได้ได้ผู้หญิงเบิดเนาะอืมใครอยู่พี่น้องเอ้ยโอ
เออ อื้ม
ใช้ตัวคือบ่กินขนมไหนนะ
ใช่เดี๋ยวชุกออกมาออกมาพี่มาไว้มาเบิ่งพี่มาออกมา
อืม
เบิ่งสิชุกเมียนนี่ เลิกกับเกตตัวลงมาใส่
อัน ข้าวกล่องหนึงน่ะกินได้หึงเติบอยู่บ่แพมเพิร์สมื้อนั้นยังอยู่บ่เอาซื้อมาให้
ยังแพ็คหนึ่ง
ใหญ่โพดใหญ่มันตกหัวเข้าเวลาเหนียวก็ออกน้ำตา
แพมแพมเพิร์สน่ะบ่ อ
โดยื
ม
ต้องยังมันยังใส่ตัวเบอร์อันเด็กน้อยของอยู่แต่ว่ามีสิบเก้า
อืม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  อืม
เจ้าให้ยังสองฟองมีเจ้า
อืมอืม อืม เพราะว่าจะโอ้ใส่ เอ็กซ์ แอล เนาะอ่า เป็นเบอร์ใหญ่อันนี้พี่น้องเอ้ย มันน่าจะมีขนาดเดียวเบิ่งหาตัวนั้นลงมาเบิ่งดูหา อืม อืม มันสิใส่ใส่เดียวไม่ใส่
รุ่นเดียวกัน
เอ็กซ์ แอล อ่านี่ก็เพิ่นเอาให้มาพี่น้องเอ้ย
เลย
อ้ายอินปันกับเสื้อผ้านี่ก็กับผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
เลย
กับข้อยก็เอาเงินซื้อเติมใส่
มานั่งพี่
อ่าจักหน่อยเนาะ
เลย
พอได้ซื้อมาให้หลาน เอาอันขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นแน่เว้าชะนี่แหละมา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 พี่
เลยมาพี่ลูก
อ่า มานั่งลงมือพี่ไว้
นั่งลง
อืมขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
ลงมือขอบใจเด้อจ้ะขอบขอบใจหลายๆจ้ะ
อ่า อ่าอวยพรให้เพิ่นแน่อวยพรให้เพิ่นแน่
ขอไม่พอ ขอ อืมไว้ได้พัน
เว้าดูหาอีหละ
ว่าเป็นว่าแล้ว
ให้แม่พาเว้าก็ได้เอ้าเอา ให้แม่เว้าก็ได้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยหั้นแหล้วเฮ้ย
สาธุจ้ะขอให้ร่ำให้รวยไปมื้อหน้าเด้อขอให้
อืม อืม
โชคดีไปมื้อหน้ามื้อหน้าขอให้หั่งให้มีกว่าเก่าที่มาช่วยเหลือคนน้อย
อืม
อืม
เอาสาธุว่าสิ
สาธุจ้ะ
เออเว้าก็บ่เป็น
อืม
ปานนั้นอยากได้รถถีบ
ว่าบ่เป็น
เอ้ยมันก็บ่ได้แล้วแบบนี้
<laughs> ว่าอยู่ว่าช่างเป็น
อยากได้รถถีบก็เว้าบ่เป็นบ่ได้แบบนี้
อืมว่าบ่เป็น
อืม
ต้องว่าเป็น
อวยพรมันม่วนได้ให้ อยากได้ก็ได้ <laughs> เอากลับได้อบัดนี้เด้อซื้อข้าวกับเอาอันนี้มาให้พี่น้องไอ้ซื้อข้าวมาให้หลานกับซื้อเอาข้าวสองกระสอบเนาะกับไข่กับ
เลยจ้ะ
มีหั่นแหละอ่ะมีเอาลงนะบ่เมื่อกี้นี่เห็นแล้วเนาะ
อารมณ์
อ่า โอเคพอดีบ่พอไว้ไว้ขั่วกินอ่ากับ
เลยจ้ะ
ไว้ต้มกินหั่นแหละมันบ่มีหยังเนาะจักสิไปหาหยังอยู่พี่
ขอบมุกขอบใจหลายๆจ้ะ
บ่จังความไป
ขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเนาะนาง
อืม อืมเสื้อผ้านี่ก็เลือกเอาไปไปให้ซักให้พ่อตนเด้อ
เลยจ้ะ
บ่ได้ใส่ อืมบ่ได้ใส่เลาะสวน
อืม
เอาเอาเมื่อก่อนบัดนี้เด้อบ๊ายบายก่อนไว้
เลยจ้ะ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายแล้ว
อืม
อย่าอมมือนะ
เอาเฮาเฮากลับเด้อบัดนี้เด้อ
อืม เลยสวัสดี
เอากลับเด้อไล่เด้อ
อืม
โดยอืม
อืม
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ บ่เตียงก็ซื้อเครื่องซื้อของมาไว้ให้ หลานเพิ่นนั่นแหละพอได้อยู่ได้กินเนาะมาม่าปลากระป๋องแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พากันอยู่นี่แหละป้าเจ้าเนาะ ก็ถือว่า หนักหน่วงเพราะว่าทั้งเพิ่นก็ ทั้งครอบครัวก็บ่มีหยังเฮือนอยู่บ้านก็หลังน้อยๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่มีน้ำบาดอกบาดาลแล้วก็บ่บ่มีหยังนะว่าแล้วก็เนาะไร่นาตะกร้าก็บ่มี อ่าสิไปหารับจ้างเฮ็ดนาคนอื่นก็บ่มีรถมีรางว่าซั่นก็เลย พากันตัดสินใจมาอยู่สวนอ้อยนี่แหละเนาะอันค่าแรงก็ เดือนละห้าแสนกีบต่อคน หรือว่าเดือนละ หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะเผาอ้อยเพิ่นนี่ก็ ซื้อข้าวกินก็แทบสิบ่พอพี่น้องเอ้ย ก็หนักหน่วงทะนวงในอยู่ เนาะ บ้านเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยหม้องอยู่หม้องเซาก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝนตกมาก็ เปียกเบิดบ่เป็นตาอยู่ตาเซาเนาะ พี่น้องเอ้ย ไปเห็นแต่หม้องอื่นก็หนักหน่วงอยู่เนาะ บัดมาเห็นของลูกหลานเจ้าของกันพี่น้องเจ้าของก็ถือว่าโอ้หดหู่พอสมควรพี่น้องเอ้ย อ่ามาอยู่สวนอ้อยนี่สองปีละปีปลายสองปีแล้วแหละ ก็ยังบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ยเงินเดือนเดือนละห้าแสนกีบ หรือว่าเดือนละหนึ่งพันบาทเนาะแทบสิซื้อหยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ที่โธ่ อ่ะบ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณขอบคุณเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของเนาะแล้วก็บ่เตียงเอาเงินบ่เตียงเพิ่มใส่นำแน่ ซื้อมาให้หลานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้อยู่ได้กินนะ อ่ากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
บ๊ายบายก่อน
ได้เพิ่นเนาะ
เออเอาขึ้นไว้เด้อเข้าเด้อ พ่อตัวมายกขึ้นไว้เด้อ
เลยจ้ะ
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ ก็ช่วยเหลือกันไปเบื้องต้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้บรรเทาก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่เตียงได้เงินได้คำอีกก่อนก็สิซื้อสังกะสีมาให้ ทางเพิ่นเนาะบ่มีฮอดสังกะสีสิมุงพี่น้องเอ้ย อ่า อยากได้น้ำแน่อยากได้น้ำบาดาลแน่อยู่เฮือนก็ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีน้ำบาดาลอยู่เฮือนก็สิเมื่ออยู่เฮือนก็ ลำบากเนาะไปหาขอน้ำใช้นำหมู่ก็ได้บ่ อ่าบ่บ่มีอัน น้ำว่าซั่นโอ้ยก็ยุ่งยากอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ป่าอ้อยป่ามันนี่ เนาะโอ้ บ่เตียงก็ค่อยช่วยสู้กันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเท่าที่กำลังทรัพย์กำลังทุนจะมีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอบหน้ารอบในก่อนที่ซื้อสังกะสีมาให้เพิ่น พอได้เพิ่นมุงนี่แหละเนาะแต่จะช่วยเรื่องน้ำเพิ่นแน่พี่น้องไอ้น้ำบาดาลอยู่เฮือนเพิ่นนั่นแหละ อ่า ไปเจาะให้แต่คนอื่นบัดพี่น้องเจ้าของก็บ่มีว่าซั่น <laughs> ว่าบ่เตียงก็บ่ได้ค่อยเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะสวนอ้อยนี่ก็คันบ่เข้ามา หาไอ้จ้อยก็บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยส่วนหลายบ่เตียงก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้าน มีแต่ไปก็ไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุทุกคนที่ได้ให้การช่วยเหลืออ่าทางอ่าคนทุกข์คนยากในสปป.ลาวเฮาก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเด้อเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ